รักเหลืองขมิ้นค่ะ โอ้โห ถือไหมอ่ะช่วยกันถือ
ได้ไหม
สวัสดีค่ะ หนิงหนิงกัลยาบุตรดีนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ เวทีแรกของหนู ก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ ฝากเชียร์เวทีต่อไปมิสแกรนด์ประจวบด้วยนะคะ
อันนี้หนูขอพูดเลยนิดนึงได้ไหมคะก็ การประกวดครั้งนี้นะคะ หนูค่อนข้างที่จะ กระทันหันมากนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามแบมแบมด้วยนะคะ เพราะว่า รอบหน้ามาปังจึงเลิศแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแน่นอนเราพบกันค่ะ
โอเค อยากรู้ว่าจะไปต่อจังหวัดไหน
ไปค่ะ ก็เดี๋ยวรอชมนะคะว่าจะไปจังหวัดไหน เดี๋ยวจะมาประกาศเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ติดตามหนูด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะทำให้เต็มที่แล้วหนูก็จะเอามงกลับค่ะ
ได้ค่ะ
นาดาเนี่ยถือว่าแบบอันนี้น่าจะเป็นตำแหน่ง
ถือให้หน่อย ค่ะใช่ค่ะฝากถือนะคะ ใช่ค่ะก็นาดาปาทานนะคะ ก็วันนี้เต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้รองชนะเลิศอันดับ2นะคะ ก็ติดตามเวทีต่อไปที่นาดาจะไปนะคะ เป็นเวทีมิสแกรนด์นครนายก 2023 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
อยากรู้ว่าหนูประกวดมากี่จังหวัดแล้ว
รวมปีที่แล้วด้วยไหมคะ
ไม่รวมทุกที่ตั้งแต่
ถ้ารวมที่นี่ด้วยเป็น4ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
สี่จังหวัด
ใช่
ไปชม
แต่ว่าปีที่แล้วก็ยังพะเยาประกวดพะเยาด้วยค่ะ ใช่ แล้วก็กลับมา
ก็ยังพะเยา
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปต่อไหมคะ
ตอนนี้คิดว่าไปต่อนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะพักก่อนเพราะว่าแบบติดเรียนเราก็ต้องแบบทุ่มเท เพราะว่าหนูใกล้จะจบแล้วปี3ก็ยังไงปีหน้าถ้าสมมติมีอัปเดตยังไงก็ติดตามหนูแล้วกันนะคะ หนูจะไม่ทำให้ผิดหวังและจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้พวกหนูนะขายจุดเด่นตัวเองเพื่อบอกPDแต่ละจังหวัดว่าถ้าหนูไปต่อควรจะเลือกหนูเพราะอะไรคะ
ค่ะสำหรับมีน่านะคะ หนูเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ทุกคนหนูจะจอย หนูจะแบบสนุกในกอง แล้วมีความสุขทุกครั้งที่ทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ก็ถ้าสมมุติPDคนไหนที่เล็งเห็นศักยภาพหนูนะคะ รับรองว่าถ้าให้หนูเข้าไปเป็นทีมเดียวเดี๋ยวจะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ของนาดานะคะ นครนายกค่ะ PD เขาชอบสาวมั่นค่ะ และนาดาก็เป็นสาวมั่นอยู่แล้วนะคะ พี่กิ๊กคะจะให้หนูทำอะไร หนูก็พร้อมทำให้พี่กิ๊กทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
ค่ะก็ PD คนไหนที่ชอบคนที่สูงสวยและพูดอังกฤษได้ก็เลือกหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะไม่ทำให้จังหวัดนั้นผิดหวังเด็กอายุ 19 คนนี้จะพามงมาให้ค่ะ
โอ๊ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ หนูขอจับเหมือนหน้ากระดานเลยนะคะพี่ เริ่มค่ะ จับนะ
นี่
จับ เรียง หนูจะจับไงเหลือให้เพื่อนช่วย
เลิศ
ค่ะ ก็ ฝากถึง PD ท่านต่อไปที่อยากจะได้แบมแบมดวงรักเหลืองขมิ้นไปร่วมงานนะคะ แบมไม่ได้คิดแค่ที่จะทำเพื่อ PD จังหวัดค่ะ แต่แบมคิดถึงรอบใหญ่ค่ะ เพื่อพี่ณวัฒน์นะคะ นั่นก็คือ แบมเป็นเด็กที่มีความพยายามนะคะ เดี๋ยวให้พี่ก่อน
เริ่มใหม่
โอเค เอาใหม่เลย โอเคค่ะ อย่างที่พี่บูมถามนะคะ ว่าจุดขายเราคืออะไรนะคะสำหรับแบมแล้วเนี่ย ถ้า PD ท่านใดเล็งเห็นศักยภาพของแบม จุดเด่นของแบมนั่นคือเป็นเด็กที่มีความพยายาม มีความตั้งใจ เพราะว่าแบมเองก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกเนาะแต่เป็นคนที่มีความพยายามสูง ถ้าวันนี้ มี PD บอกให้หนูไปมง แล้วหนูมง อยากให้หนูทำอะไร หนูทำสุด สุดในที่นี้หนูไม่ได้ทำแค่ PD นะคะ พี่ณวัฒน์ด้วยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ โอเค เอาของพี่บูมบอก
สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะเป็นน้องใหม่แต่หนูพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝากถึงแม่แม่นางงามหรือว่าสื่อทุกๆคนหากมีคำแบบว่าติชมหรือว่าแนะนำหนูก็บอกหนูได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวสักวันหนูจะเอามงมาให้ดูค่ะ
มาพูดถึง PD กันดีกว่า
อันนี้เดี๋ยวถือให้เนาะ
ครับเป็นยังไงครับสำหรับงานวันนี้ครับผม
ก็ถือว่า ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ ทุกคนก็เลือกยากจริงๆค่ะ ทุกคนเก่งแล้วก็มีความสวยความพร้อมใช้ทุกๆคนเลย แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องเลือกหนึ่งคนที่จะมาทำงานให้กับพะเยาของเรา ซึ่ง เราก็อยากได้คนที่แบบมีความ fighter มีความมุ่งมั่น เพราะว่าเราจะต้องสู้กับในแกนใหญ่อีก ต่อไปอะค่ะ ก็เลยเป็นน้องอีฟก็สมมงไหมคะ ก็หวังว่าแฟนนางงาม จะชอบนะคะ ก็ฝากเชียร์น้องด้วย นะคะ
แล้วนี่เป็นไงบ้างปิดตำนานนางรองได้แล้ว
ปิดปีนี้ปิดตำนานนางรองได้ของจริงบอก คือตั้งแต่วันที่ประกาศแถลงข่าวที่กองใหญ่อะค่ะ อีฟบอกทุกคนแล้วว่าวันเนี้ยอีฟจะมาปิดตำนานตัวเองให้ได้แล้ววันนี้อีฟก็ทำได้จริง ๆ อีฟปรับหลายอย่างมาก คือที่จริงอะอีฟแบบเป็นคน joy มาก แต่พอขึ้นเวทีปีที่ผ่านมาทุกคนรู้ว่าอีฟลน ปีนี้ไม่กลัวไม่แล้วนะจ๊ะ ไม่กลัวแล้วค่ะ ดีใจมาก
แล้วเราคิดว่าเพราะอะไร PD ถึงเลือกเรา
คืออย่างแรกเลยคือ เขาบอกอะไรอีฟสามารถเปลี่ยนให้ได้เลย วันนี้คืออีฟรู้สึกว่าอีฟมีสติที่สุดมากกว่าตอนสอบอีกนะ คือพยายามควบคุมสติทุกอย่าง แล้วสิ่งที่อีฟ ที่จะชนะใจ PD ได้คือ ความสลวนของตัวเองเตรียมเจอนะคะ กองใหญ่สลวนแน่ เราเนาะอาจจะไม่สวยมากแต่กระแส รอบงรอบเบิงรอบเบิง
นี่เป็นคน joy มากม่วนมากจริงๆ
จริงค่ะ
เลิศ
แล้วจากนี้ PD จะทำอะไรกับตัวน้องต่อไปไหมคะหรือว่าอันนี้คือ
ก็น้องก็ครบหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอฝึก เรื่องวันนี้ก็แนะนำไปเนาะตอนเข้าห้องดำคือต้องมีสติแล้วก็สมาธิมากกว่านี้ เดี๋ยวแบบ ให้แบบ ฝึกสมาธิแล้วก็เวลาขึ้นเวทีจะได้ไม่ลน จะได้ปรับตรงนี้กัน แต่ว่าน้องทำได้ค่ะแล้ววันนี้น้องก็ปรับได้แล้ว น้องก็ทำสำเร็จ เพราะเราคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์เมื่อเช้า ค่ะ
อยากให้ PD ฝากให้กำลังใจเด็กๆที่ไม่ได้เข้ารอบ
ก็เสียใจนะคะ แล้วก็ จะตามเชียร์น้องๆทุกเวค่ะ ชอบแล้วก็ไปต่อกันนะคะ ชอบทุกคนเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากที่มาพะเยา แล้วก็เดี๋ยว จะตามเชียร์ทุกเวทุกคนค่ะ
ฝากให้ PD ช่วยแบบให้แฟนๆที่เชียร์พะเยาด้วย
ก็ฝากถึงคนพะเยานะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมพะเยาแล้วก็น้องอีฟด้วย เพื่อเราที่จะได้ไปคว้ามงใหญ่ของ MissGrandThailand 2023 ค่ะ
อันนี้ฝากให้แฟนๆอ้อนแฟนๆหน่อยให้ช่วยเชียร์หนูด้วย
ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือก็เป็นกำลังใจให้น้องอีฟนำเด้อปีนี้มีมงแล้วเตรียมเลยกองใหญ่แซ่บแน่ ขอบคุณเจ้า เหนืออีสานมาหมด
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่